ครับผมสวัสดีครับสวันนี้มาลงสไลฟ์สไตล์มาชมเพื่เลยเป็นที่ใหม่เลยใช่ครับผมก็ดีใจครับวันนี้ดีใจที่แบบมาลงเป็นสไลฟ์สไตล์แล้วชมเพื่วันนี้ครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมแล้วก็ดีใจแทนทุกคนที่แบบได้มาแล้วมาเจอที่แบบโรบินสันที่แบบเปิดใหม่แล้วมันสวยมากๆครับผมแบบดีไซน์ใหม่ข้างนอกอะไรเงี้ยคือแค่แค่ขับรถเข้ามาก็คือเห็นเลยว่าแบบโอ้มันแบบโมเดิร์นมากๆแล้วก็แบบ เขาตกแต่งด้วยดอกไม้ด้วยสวยมากแล้วมันมีหลายๆที่เลยครับผมเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งออกแบบครับผมจริงๆก็เข้ามา first impression ก็คือแบบโหสวยมากเลยก็แบบมีที่แบบเที่ยวถ่ายรูปเล่นอะไรได้เยอะเลยครับผมแล้วก็มีทั้ง rooftop ด้วยมีทั้งแบบ common common playground ด้วยครับผมเผื่อใครอยากมาเล่นแบบ skate skateboard skating หรือว่าแบบไซค์คลิงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับผมมาเล่นได้หมดเลยครับผมเรามีได้เดินชมที่นี่บ้างไหมครับผมได้ได้มาจาก อ๋อจริงๆวันนี้คืออันนี้วันนี้คือมาครั้งแรกเลยใช่ับ็มีโอกาสมาครั้งแรกวันนี้เลยคผมต่ว่าประทับใจมากผทุกอย่างเลยตอนนี้แบบประทับใจมากๆใใช่ครับผมดีใจที่เจอทุกคนมากวันี้ม้งเพลงแล้ก็ิจกรรมมาเล่นกับแฟนๆกิจกรรมถือวจริงๆถือว่าวันนี้แบบเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่มากําหรับพวกเราทั้งสองเพราะว่า ไม่เคยเล่นกิจกรรมที่แบบร้องเพลงมาก่อนเลยอะไรอ่าใช่ตัววันนี้แบบเล่นกับแฟนๆก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมในการเล่นเกมอะไรเงี้ยใั้ผมก็สนุกมากครับผมให้ฝากค่ะค่ะฝากองศาไรสตาที่ที่ใหม่อืมได้ครับผมก็ โรบินสันไลฟ์สไตล์ที่ใหม่นะครับผมที่ราชพฤกษ์นะครับผมก็มีหลายโซนเลยนะครับผมให้ให้เรามาดูให้เรามาเล่นกันครับผมถ่ายรูปก็สวยนะครับผมท่าก็กว้างนะครับจะมีรูฟทอ็อปมีเพลย์กราวอะไรอย่างนี้ก็มาเยอะๆกันนะครับผมหรือว่าโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะครับผมกินช้อปเที่ยวครบจบในที่เดียวครับตามสังญาของเราหน่อยล่าสุดที่เพิง่งประกาศเสนอเมือเดือนเมษายน25 ครับผมนี่ของเราสองคนมีอะไรบ้างนะคะครับผมก็ซีรีส์คู่ครับผมเรื่องที่2ครับผมก็คือ Hidden Agenda ครับผมหรือว่าวาระซ่อนเลนนะครับผมก็ coming soon นะครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับแต่ผมแล้วก็มีโปรเจกต์นึงก็คือ o u t s k y p r o j e c t 2นะครับผมก็พวกเราก็จะเป็นหนึ่งในคู่ในที่แบบอยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับก็ยังก็เรื่องเราจะเป็นอย่างติดตามด้วยครับนี่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่แฟนแบบรอมากเลยนะพวกเราก็ว่ายังไงเนี่ย นี่ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันเป็นแบบโปรเจกต์ที่เหมือนรุ่นพี่เราแบบในค่ายก็แบบพี่ออฟพี่การอะไรเงี้ยเขาก็เคยแบบเคยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่รุ่นแรกพวกเราก็ถือว่าเป็นรุ่นแบบรุ่น Our Sky 2ใช่เป็นรุ่นน e w Gen นะครับผมเป็นยังไงฝากด้วยครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออะไรนะเราเล่นเรื่องอะไรนะไปเดี๋ยวอ๋อเรื่องอีกเรื่องนึงคือคนกลางครับผมแต่เรื่องเราจะเป็นยังไงก็ให้ทุกคนติดตามกันครับ จริงๆออกไปนี่คือแบบว่าทุกคนแบบโอ้โหดีใจมากที่เราได้ไลก <ừ> ลับมาเล่นด้วยกันดีแเป็นยังไงบ้างได้เข้าไปอ่านคิทแบ,บ็กไหมแฟนตื่เต้นแค่ไหนโอไปอ่านอ่านอ่านทุกวันครับผมคือตั้งแต่ยังไม่ประกาศแฟนๆรู้แล้วครับผมว่าเป็นวาราซ่อนเลน้นครับผมก็เก่งมากเลยครับทุกคนก็ตกใจอยู่นะเราจิ้งจอกเลยแต่แเราเก็ยังมามัดเข้มๆเหมือนเดิมใช่ไหมโจมัดเข้มๆไหมอันนี้จริงๆมันไม่เหมือนคาบขึ้นกับกับโจก็คือค่อนข้างแตกต่างครับผม ถ้าเป็นขาบคึื่นจะมีความแบบอื่นๆซึนๆไม่รู้โลกไม่ทันโลกอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากคนก็จะชอบด่าก,กันว่าแบบเออไอไอไอ้อ้าบคื่นเนี่ยแบบโหมันแบบง่จริงๆเลยอย่างนี้ก็จะเข้าตอนหวาดแต่ผมว่าตัวโจกจะเป็นตัวที่ลุกหนักลุกแรงครับผมมาถึงแบบจะเข้าไปจีบอืม,ม<า>งก็คือเหมือนจุงผมผมไม่แน่ใจไนจะเป็นไงติดตาม เป็นใครกับเรื่องนี้ครับผมโซ่นะครับตัวละครโซ่จริงๆก็เหมือนเป็นตัวละครที่โตขึ้นมาจากดาวนเหนือครับผมใช่จริงๆดาวนเหนือก็จะจะเป็นฟิลแบบเด็กน้อยน่ารักครับผมแต่ว่าตอนไอ้ตัวละครโซเนี่ยก็จะเหมือนมีแบบแบ็กกราว์ของเขาครับผมก็คืออยากจะจีบผู้หญิงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาก็เอ๊ะแบบจีบยังไงดีก็เลยขอความคำปรึกษาจากโจ๊ก<ช>ซึ่ง โจก็จะให้ผิดให้ถูกก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เราก็ซื่อเราก็เชื่อหมดครับผมตัวละครซือเป็นตัวละครซื่อครับผมตัวลคนแบบเป็นเด็กหลอกง่ายครับใช่ครับผมเหมือนชีวิตจริงเลยครับผมโอหลอกง่ายวะหรอกฮะครับหลอกง่ายครับโอเคแการติดตายหน้าได้ดูใช่ไหมคะใช่ครับผมปีหน้าได้ดูแน่นอนครับแล้วได้เ่็นว่าเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าแฟนมือถือต่างประเทศที่ไหนบ้างนะตอนนี้มี ที่ใกล้ๆเลยคือ3ามวันวานนี้ครับก็คือที่กัมพูชาครับผมใช่แล้วก็อีกทีนึงก็คือเวียดนามเดินหน้าที่กัมพูชาที่ได้ข่าวว่คือแบบว่าแบบขายบัตรไปเรียร้อยแล้วใช่ไหมคะเตรีพี่จะเอ๋อใช่ครับผมเป็นยังไงบ้างเราเตรียมพร้อมที่จะเจอแฟนๆอย่างนี้เขาเปิดใช่ผมเขาที่ได้ยินมาก็บัตรขายหมดภายในสิบห้นาทีใช่ครับผมก็จริงๆก็ตกใจแอบตกใจเหมือนกันว่าเราแบบมีแฟนคลับที่กัมพูชาเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ครับเขาบอกว่า เขาบอกว่ามีคนกดบัตรพร้อมกันประมาณหมื่นกว่าคนใช่แล้วแบบเหมือนเว็บเขาล่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวจริงในการส่องโซเชียลใช่ใช่ตังกาใช่ส่องเก่งมากมีคนส่งมาให้ครับมีคนส่งมาให้ใช่แต่ก็ถือว่าแบบป็นมีการมีสัมปัสเป็นครั้งแรกใช่ครับผมใช่ครั้งแรกเลยครับผมคือตื่นเต้นมากๆตอนเนี้ยคือแบบเดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาเขาด้วยแล้วตอนนีเราเตรียมอะไรจะไปเจอแฟนๆฟนบ้างคะการเตรียมพร้อมถึงไหนและเพราะมันใกล้แล้วเนาะ อ๋อใกล้มากๆแล้วฮะเตรียมพร้อมเราเตรียมยังไรเราพร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วโอเอะไรพร้อมอะไรบ้างอะไรที่พร้อมทั้งกายทั้งใจครับผมตอนนี้พร้อมที่จะไปเจอพร้อมีป็นแฟนที่มอบความรักแล้วก็รับความรักจากทุกคนครับผมแล้วเรามีโชว์พิเศษอะไรคะเป็นแบบว่าเป็นแบบแม่กับแม่เันนะทุกคนต้องรอแล้วว่าแบบโอ้โหจะเป็นยังไงอ่ะให้ทุกคนแบบไปติดตามดีกว่าแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลยก็ได้และอีกที่หนึ่งที่ไหนคะ เวียดนามเวียดนามใช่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 ไมจะทได้นนี่ไม่แน่ใจเลใช่ใช่ไปช่วนอ่าครับที่เวียดนามครับผมแต่ตอนนี้ของเวียดนามตอนนี้ยังไม่เลครับผมใช่ใยังไม่ได้แพลนอะไรยังไม่มีแพลนอะไรตอนนี้แบบเอาที่มันใกล้สุดก็คือกง Yes ขันฝากฝากให้นฟนติดตาม ผู้เราสองคนแล้วก็ผลงานของเราด้วยค่ะครับผมก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้นะครับซีรีส์ที่จะมาใหม่ก็คือวาละซ่อนเลยนะครับเรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมจะได้เจอโจ๊กโซ่นะครับผมแล้วคริสต์มาปีใหม่ที่เรามีได้เจอแฟนๆไหมคะนีต้องให้แฟนๆเตรียมตัวมาเราเลือกคริสต์มาสเราว่ามคริสต์มาสปีใหม่หรจริงๆก็ต้องดูตารางครับถ้าถ้าว่างถ้าว่างนะครับก็ อาจจะไปเที่ยวกันสองคนก็ได้แต่ถ้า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 ไม่ว่างก็ดีครับผมจะได้อยู่จะได้ทำงานจะได้ทำงานแล้วก็จะได้เจอทุกคนด้วยครับตเรงอยากมากเลยอยากไม่ว่างอยากอยากอะไรจริงจริงแค่สคนหรืออยากมันก็ดีทั้งคู่แหละจริงจริงแล้วมันก็ดีดีทั้งคู่แต่แต่จริงจริงเจอแฟนใช่เจอแฟนก็ได้อยู่ด้วยกันใช่เราได้ปยู่ทุกคนก็แบบมาอยู่ด้วยกันทั้งปีแล้วปีใหม่ก็อยู่ด้วยกันก็ได้ใช่อย่าเพิ่งไปไหน ขอบคุณครับขอบคุณนะครับครับ